สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ขนมแถมหุ่นนะคะ อันนี้มีสองประเภท มีสองชนิดคือ อันนี้ Candy Fruit Jelly ตาหุ่นทหาร เขาจะเป็นเยลลี่ ข้างบนจะเป็นตุ๊กตาทหาร ส่วนอีกอันนึงจะเป็นเยลลี่ toy เยลลี่ toy หุ่นนักรบไทยค่ะ เราก็มาดูกัน พอดีปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นหุ่นตุ๊กตาฮีโร่ต่างๆ ทีนี้เพิ่งเห็นว่ามันเป็นหุ่นนักรบไทยแปลกดีก็เลยเอามาดู เอามาแบ่งกันดู มีด กับโล่ อันนี้ เขน อันนี้เขาเรียกว่าเขนนะคะ เขาไว้ใส่ไว้ที่ ข้อมือ เอาไว้ป้องไว้รับอาวุธ ดูทรงผมกับชุดสิ เก๋ไก๋ซะไม่มี อันนี้ ดูไม่ออกว่าเป็นอาวุธอะไร ลูกตุ้ม กล้ามเป็นแม็กมัด แถมซิกแพคต่างหาก ธนู อันนี้ก็เขนเหมือนกัน อันนี้เป็นไม้พลอง อันนี้หุ่นทหารค่ะ ฐานสื่อสาร